ลองสังเกตนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหี่ยวย่นนะครับ บนใบนะครับ เกิดจากแมลงครับ แมลงเขาได้ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ในผนังเซลล์นะครับ ทำให้ใบส่งผลให้ใบเกิดการหดและย่นนะครับ ในส่วนที่เป็นลักษณะเขียวสลับเหลืองนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตก็คือใบ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ คือจุด ตัวถิ่นนะครับ ในจุดที่เป็นสีเหลืองนะครับ นี่เป็นจุดที่ แมลงกระดูดธาตุอาหารออกไปนะครับ คือ หลังจากดูดออกแล้วนะครับใบเราก็จะเกิดการซีดเหลืองนะครับ ส่วนที่เขียวนี่ก็เป็นจุดในที่แมลงเขายังไม่ได้ดูดนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตก็จะเห็นว่าก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับโยจากช่อง Melon Story นะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเชื้อ ไวรัสนะครับ ที่อยู่ในพืชตระกูลแตงนะครับ เช่น เมลอนหรือแคนตาลูปแตงโมนะครับ ก็พอดีเมื่อวานนะครับ ผมได้เข้าไปสำรวจแปลงน้องท่านหนึ่งนะครับ น้องให้เข้าไปดูแปลงให้นะครับ ก็คือสาเหตุที่ผมเจอ ปัญหาที่เกิดนะครับ ที่เราเจอนะครับหนึ่งนะครับ ต้นโตช้านะครับ โตช้ากว่าปกตินะครับ สองนะครับ สองนี่คือต้นเกิดมีเชื้อไวรัสนะครับ แต่เชื้อไวรัสนี่ครับเราเข้าไปพบก่อนนะครับ ยังไม่ได้แพร่กระจายนะครับ เราสามารถป้องกันได้ครับ ถ้าปล่อยเอาไว้นะครับ แล้วมีการแพร่กระจายแล้ว ผลผลิตของเราจะสูญเสียนะครับ และเราป้องกันยากมากนะครับ เห็นปัญหาครับ เลยเอามาทำคลิปแชร์ให้กับพี่น้องครับ ท่านใดที่กำลังปลูกแตงโมแคนตาลูปครับ ถ้าเจอปัญหา อย่างที่ผมอธิบายไว้ในคลิปนะครับ ถ้าเจอและป้องกันทันนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตที่ เยอะนะครับ แต่ถ้าเราแก้ไขไม่ทันหรือเราไม่รู้ว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไรปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ พอปัญหามันเกิดแล้วนะครับ มันจะสูญเสียผลผลิตที่เราจะได้ก็จะไม่ได้นะครับ มันจะเสียมากกว่าได้นะครับ ก็เลยมาเตือนภัยพี่น้องนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเห็นว่าเชื้อไวรัสนี้มันเกิดขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมี ผมอยากอธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะครับ ก็บางทีก็เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปคุยกันในเรื่องรายละเอียดของเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ เรา สามารถป้องกันได้นะครับ แต่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือเราจะสูญเสียนะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องทราบสาเหตุนะครับ สาเหตุที่เกิดเชื้อไวรัสนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วพี่น้องทราบสาเหตุที่เกิดแล้ว พี่น้องเห็นแก้ไขได้ทันนะครับ เชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า คาสาวาโมซาอิกนะครับ หรืออยู่ในกลุ่มของบิโกโมไวรัสนะครับ แตกต่างกับเชื้อไวรัสใบเหลืองนะครับ พืชตระกูลถั่ว หรือพืชตระกูลแตงชอบเจอเชื้อไวรัสใบเหลืองนะครับ แต่ที่เราพบเห็นรอบนี้เป็นใบด่างสลับเขียวนะครับ ใบด่างสลับเขียวและผิวเขาก็จะเป็นหยาบๆนะครับ เป็นผิวขรุขระคล้ายๆผิวคางคกนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเจอก็ กำจัดต้นทิ้งนะครับ ถ้าเป็นปริมาณเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดที่เจอ อาการแรกนะครับ ที่เริ่มเป็นเราสามารถแก้ไขได้ครับ เลี้ยงต่อได้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องดูว่า อาการไหนครับที่เป็นแล้วต้องถอนทิ้ง อาการไหนที่เป็นแล้วสามารถรักษาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเชื้อไวรัสพอซูมใบนี้พี่หน่อย เดี๋ยวก็จะไม่พี่จะตัดไปทำตัวอย่าง ลองสังเกตนะครับ ถ้าใบเป็นลักษณะนะครับ เป็นเขียวสลับเหลืองนะครับ แล้วก็ใบลายๆเป็นมันผิวคางคกนะครับ ลักษณะนี้คือเกิดจากการติดเชื้อนะครับ เป็นเชื้อไวรัสนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากแมลงนะครับ เป็นแมลงปากดูดนะครับ เข้ามาทำลายครับ พอเขามาดูดน้ำเลี้ยงจากใต้ใบนะครับ แล้วก็ในตัวเขาก็จะมีเชื้อไวรัส แล้วก็ปล่อยเข้ามาสู่ต้นพืชเรานะครับ ถ้าพบลักษณะนี้นะครับ แก้ไขไม่ได้นะครับ แก้ไขไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าเราเจอไวกว่านี้เราจะแก้ไขได้ ต้นนี้เราต้องถอนทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บเอาไว้ เราเสียดายนะครับ ถ้าเราเก็บเอาไว้ พอแมลงมากินนะครับ แล้วก็ไปกินต้นอื่นนะครับ เขาก็จะถ่ายทอดเชื้อไวรัสจากต้นนี้ไปสู่ต้นอื่นนะครับ ถ้าลองสังเกตดูความสมบูรณ์ต้นนะครับ เห็นไหมครับว่าต้นเขาแคะแกนนะครับ ความยาวอยู่ประมาณสัก60 เซนเองนะครับ ซึ่ง นนท์เดี๋ยวนนท์ถอนต้นนี้ทิ้งเลยนะ ถอนไปให้พี่เดี๋ยวพี่จะไปผ่าให้ดู โอเคครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ เอาต้นที่เป็นไวรัสนะครับ ไป ตรวจสอบนะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้น และเรื่องรายละเอียดของเชื้อไวรัสตัวนี้ครับ เราเข้าไปคุยกันในร่มนะครับ ส่วนใบนี้นะครับ ก็จะเป็นใบตัวอย่างที่ผมเก็บมาจากแปลงนะครับ ก็จะนำมาส่องกล้องนะครับ หาสาเหตุที่เกิด เชื้อไวรัสนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง ที่เราส่องได้นะครับ ก็เจอบาดแผลนะครับ อันนี้เป็นบาดแผลที่เกิดจากการเข้าทำลายของ แมลงนะครับ แต่น้องจะเห็นนะครับว่าจะเป็นรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ลักษณะนี้คือ แมลงปากดูดครับก็จะแทง เขาจะทำให้เกิดบาดแผลครับ แล้วเขาก็จะแทง หลอดดูดธาตุอาหารเขาเข้าไปนะครับ ในผนังเซลล์ต้นพืช แล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงออกมานะครับ จึงทำให้เกิดนะครับ ลักษณะที่ใบหดแล้วก็ ย่นนะครับ ใบจะเกิดการหดย่นที่เราเห็นเป็นขน โทษทีนะครับที่เราเห็นเป็นผิวคางคกนะครับ เป็นปูดๆย่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับ อันนี้เราก็จะเจอตัวครับสาเหตุนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมซูมโฟกัสให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุนะครับเท่าที่สังเกตตัวนี้หน้าโอเคครับชัดเจนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่อนของ เพลี้ยจักจั่นนะครับ เป็นจักจั่นขาวนะครับ หลังจากที่เราส่องเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไป บอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเพลี้ยตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวเข้าทำลายนะครับ เป็นตัวอ่อนนะครับ ก็ดูดน้ำเลี้ยงจากใบ แคนตาลูปของเรานะครับ ที่พี่น้องเห็นว่าเป็นใบลักษณะ เหี่ยวย่นนะครับ แล้วก็เป็นเขียวสลับเหลืองนะครับ ก็เท่าที่สังเกตนะครับ ตอนนี้ก็เจอตัวอ่อนหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะส่องเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการ จำลองนะครับ ผมจำลองภาพให้ดูนะครับ ว่ามีการดูดน้ำเลี้ยงนะครับ สิ่งที่น้องสังเกตนะครับ เป็นสีส้มๆนะครับคล้ายๆเม็ดแคปซูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชื้อไวรัสถ้าแมลงดูดเข้าไปนะครับ ถ้าน้องสังเกตเข้าไปในตัวแมลงใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปกินต้นต่อไปนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เขาถ่ายทอด เชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือเชื้อไวรัสนะครับ เข้าไปต่อนะครับ ก็เห็นไหมครับ หลังจากเขามาเกาะต้นอื่นเขาก็จะส่ง เชื้อไวรัสตัวนี้ครับไปสู่ต้นอื่นนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ผมให้พี่น้องถอนทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอนทิ้งเวลาแมลงกินจากต้นที่เป็นนะครับ ก็เขาก็จะถ่ายทอดนะครับ เชื้อไวรัสที่อยู่ในตัวเขานะครับ ไปยังต้นที่เขาไปกินต่อไปนะครับ จึงทำให้เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสในแปลงนะครับ ให้พี่น้องนะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงใบนะครับที่เป็นลักษณะ หดย่นนะครับ แล้วก็ปูดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็น เหลืองสลับเขียวนะครับ เป็นตารางนะครับ ลองดู ก็ตรงนี้นะครับ เอาตรงเรื่องของ หดแล้วก็ย่นนะครับ แล้วก็ใบปูดเป็นผิวของโคกนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นผลกระทบเกิดจากที่แมลงดูดน้ำเลี้ยงนะครับ พอดูดน้ำเลี้ยง ในผนังเซลล์ออกไปนะครับ ผนังเซลล์ก็จะเกิดการหดตัวนะครับ แล้วก็ เกิดการบิดงอนะครับ ก็ดังที่พี่น้องเห็นนะครับใบก็จะเป็นหมุนผิวของคกนักกุขะนะครับ ในส่วนของใบที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ คือใบทั้งนั้นนี้ครับบริเวณนี้ก็จะถูกดูดน้ำเลี้ยงไปนะครับ ใบก็จะกลายเป็นสีซีดๆเหลืองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพี่น้องเข้าใจแล้วก็ พอพี่น้องเห็นอาการนี้พี่น้องจะเข้าใจได้เลยว่าเป็นอาการที่เกิดจากแมลงปากดูดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่พี่น้องเห็นครับที่ผมเอาแหนบคีบไว้นะครับ และส่องให้พี่น้องดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวของจักจั่นนะครับจักจั่นตัวแม่เขานะครับ ซึ่งเราจับได้ในแปลงนะครับ ที่เขาไป แพร่พันธุ์ตัวลูกๆไว้ในแปลงนะครับ นี่ก็อันนี้คือตัวเต็มวัยนะครับ ตัวนี้ก็อายุอยู่ประมาณ 35 วันนะครับ ถามว่าเราดูยังไงว่า 35 วันนะครับ คือตัวนี้เขายังไม่มีจุดที่ปีกนะครับ ถ้าเขามีจุดที่ปีกขึ้นไปแล้วนะครับ เขาก็เริ่มพร้อมวางไข่นะครับ เขาจะวางตั้งแต่ 35 วันถึง 60 วันนะครับ การวางไข่ของเขานะครับ เขามีอายุวงจรชีวิตอยู่ที่ 2 เดือนนะครับ ตัวนี้ ถามว่ากำจัดยากไหมครับ จักจั่น ตัวนี้นะครับก็จะมีสาร เคลือบตัวเขาอยู่นะครับ เป็นสารชนิดนึงนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับหกเหลี่ยมทรงกลมนะครับ ชื่อของเขานะครับก็จะเป็นชื่อของสารโบโคโซมนะครับ การทำงานของสารตัวนี้ครับก็คือ จะทำให้จักจั่นนะครับ มีการทนต่อน้ำนะครับ สังเกตว่าเราสังเกตพอจักจั่นเปียกน้ำนะครับ เขาก็จะ พอเราฉีดเข้าไปนะครับ ตัวเขาจะไม่เปียกน้ำนะครับ ก็เหมือนที่เราพ่นสาร กำจัดแมลงเข้าไปนะครับ ก็ตัวเขาก็จะไม่โดนไม่มารับผลกระทบนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือ ทำหน้าที่ตัวคือเขาทำให้ตัวมันวาวนะครับตัวนั้นสังเกตตัวเขาจะมันวาวนะครับ ก็คือสารตัวนี้ครับแล้วพี่น้องฉีดยานะครับกำจัดแมลงนะครับพี่น้องจะต้อง ทำการใช้สารตึงผิวนะครับ เพื่อ ลดการตึงผิวของเขานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเกิดผลนะครับ หลังจากที่ฉีดยาแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ แนะนำให้พี่น้องก่อนจะฉีดยากำจัดพวกเพลี้ยจักจั่นนะครับ ให้ใช้สารลดการตึงผิวนะครับ การฉีดพ่นนะครับ สารกำจัดแมลงของเรานะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดฉีดสารในกลุ่มเดิมเป็นประจำนะครับ เขาจะเกิดการดื้อยานะครับ แนะนำให้พี่น้องหมุนเวียนการฉีดนะครับ อย่างเช่นนะครับ วันนี้เราฉีดยา ป้องกันแมลงหรือกำจัดแมลงนะครับ ในกลุ่มที่1นะครับ เราก็เว้นไปนะครับ พอ ฉีดในกลุ่มที่1ไปสัก3รอบนะครับ พอเลย3ครั้งแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่ม อื่นนะครับ เป็นหรือเป็นกลุ่มที่2นะครับ เพื่อป้องกันการดื้อยาของเขานะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องฉีดแล้วตัวแมลงเขาไม่ตายนะครับเขาจะเกิดการพัฒนาตัวเองนะครับ และเป็นการดื้อยา ถ้าพี่น้องสังเกตว่าเราใช้ยาชนิดเดิมๆกลุ่มเดิมๆเข้าไปฉีดนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นผล ก็เลยแนะนำให้พี่น้อง หมุนเวียนการฉีดนะครับภายในรอบ60 วันนะครับ ก็อย่างน้อยสัก3กลุ่มนะครับ ของสารที่เราฉีดเข้าไปนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้ สารชีวพันธุ์นะครับ แบบผมนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นวิวเรียนะครับ ใช้ร่วมกับสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ที่ไว้สำหรับป้องกันแมลงนะครับ ท่านใดมีสารสกัดที่สกัดเองก็สามารถฉีดร่วมกับบิวเรียได้นะครับ ว่าจะเป็น น้ำส้มควันไม้นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำหมักจากสะเดานะครับ ส่วนทางผมนะครับ ผมใช้เป็นฝักคูณครับกับใบสาบเสือนะครับ สกัดจากแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนแอลกอฮอล์นะครับ ผมก็ได้สกัดเอง คือเรา ทำไวน์นะครับ เราทำเป็นไวน์แตงโมไว้นะครับ แล้วเราก็ นำแอลกอฮอล์ตรงนั้นนะครับ มาสกัดเป็นสารสกัดป้องกันแมลงนะครับ จากที่ได้ใช้มานะครับ ก็เห็นผลได้ดีนะครับ แมลงลดจำนวนลงไปค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับ อยากทดลองทำก็ลองทักเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้นะครับ แล้วก็ แนะนำการทำให้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ เห็นว่าคลิปที่ผมทำนะครับ ดูแล้วนะครับ เกิดประโยชน์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะครับ ก็สามารถแชร์นะครับ องค์ความรู้นะครับ ประสบการณ์นะครับ ให้กับพี่น้อง เกษตรด้วยกันได้นะครับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็เทคนิคสาระดีๆที่ผมนำเสนอให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็แจ้งพี่น้องครับว่าเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะทำ EP การแก้ไข ต้นแคะแกนนะครับ เท่าที่พี่น้องเห็นในคลิปนี้ครับ มีต้นที่แคะแกนอยู่นะครับ
โอเค เดี๋ยวผมให้น้องปักไม้ไว้ให้นะครับ เป็น ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าเป็นต้นที่เราแก้ไขนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากแก้ไขผมจะมาอัปเดตต้นให้ดูนะครับว่า มีการพัฒนาไงนะครับ โอ้ อันนี้ต่อแตง เดี๋ยว โดนเพิ่งต่อแตงต่อแตง ต่อด้วยไหม โอเค ต่อแตงนี่ก็เป็น นนปักตัวนี้ก็ได้ ใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวปักคนต้นนะ ปักห่างๆ ปักนี้ ทางนี้ก็ได้เนี่ย ที่ดินเนี่ยโล่งๆนะปักไว้ ทำสัญลักษณ์ไว้แน่นๆเลย ปักลึกๆเลย เดี๋ยวพอพี่มาแก้ไอ้20กว่าต้นเนี่ย หลังจากแก้เดี๋ยวเอาต้นนี้เป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเราแก้เสร็จแล้วก็ไปดูกัน ก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมได้แก้นะครับ แล้วก็มีพัฒนาไปทางด้านไหนนะครับ ผมจะอัปเดตแปลงให้ดูนะครับ
สำหรับ EP นี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน EP หน้า สวัสดีครับ